เออร้านนี้น่ะร้านลาบ
ร้านไหนข้าวเหนียวอ่ะฮะ
บัดบัดหนึ่งมากกับพวกบ่นั่นดอก
ร้านเออร้านอย่างที่ว่าขายนี่ไม่ได้
ไหน
อ๋อร้านญาติได้อ่อนนะ
โอ้จะแซ่บแท้อือหือ
แก้วตับบ่หนึ่งแก้วตับ
อือหือจะจับห้องอืม
น้องย้ายห้องน่ะย้ายห้องยัง
เบิ้งเบิ้งครับเชฟทุเรศมิตรพูดรอว่ามันญี่ปุ่น
เอ็นย้ายห้องยัง ย้ายห้องยัง
ชิโมกุจิเรียวกำกากำอีกอีกอีก
กระซัง
ของเยอะป่ะของเยอะป่ะ
นี่นี่เชฟมือใหม่เชฟเจมเชฟเกมเชฟเกมว้ายมีเมียไปเชฟเกมอ่ะ
ครับผม โอ้ยทำหมดเนี่ยไอ้
เอาอีกวะ
สั่งไว้ดิ
อยากได้อยู่สองคน
<laughs> ถ้าสมมติว่าเขา
เอ้าสวยมึงก็บ่แซ่บกูสวยกูวะ
เออ
เออข่อยว่ามันคือบ่คือกันได้
มึงเมานี่ใส่ตักใส่ดิแก้วมึงอ่ะแก้วตับมึงอ่ะ
ถ้าสมมติว่าเขามีเมียคนหนึ่งแล้วจังสิขอเมียมีคนที่สองจังใด
อ๋อ
เฮ็ดจังใด
ปามตัว
ป้าว่าได้ผมอยากป้า
มีสองคนไหมอย่างเมียน้อยกับเมียใหญ่อยู่นำกันได้บ่เขาสิบอกจังซี่ได้บ่
ถามมา ต้อง ต้องถามอาจารย์นู่เด้อเนี่ย
<laughs>
ตายเลยเนี่ย
อืมโอ้กับข้าวเป็นตาแซ่บคักเบิ่งเด้อครับ
มามามา
สดคำใหญ่ๆสดคำโปมๆน้ำโปมๆโอ้ยอื้อหือหมดเมี่ยงปลาตัว
กูว่า
อีหานอีสานนี่แซ่บคักแซ่บแน่
ยังไง
เทร่วมกันแล้วแซ่บคัก
ไปตักเอาน้ำมาไป
บ่คือกัน
อ๋อ
เออมันบ่แซ่บ
แม่
กินคนละถ้วยต้องถ้วยเดียวกัน
อืม ถ้วยเดียวกัน
เอาน้ำมา
เต้ยเต้ยเต้ย
เอ้ยที่ไหนแม่เว้ย
อืมต้มไก่ครับ
แก้วตับแก้วตับ
แก้วตับแก้วตับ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 อ่าโอ้ผมกินนี่แหละผมจะไปตับเมียต่อเด้อเอาลูกคนที่สองอยู่นี่
ไปไล่ไก่น่ะไปคุบไก่เมื่อเช้าเนี่ยคุบพิธาไปถือก้อนหินมือบาดเจ้าเอา
<laughs> นี่แหละครับ
นี่ไร
กับเขามันต้องแลกด้วยความเจ็บปวดสักหน่อยมันถึงจะมีความสุข
คุบไปกว่าหน้าเฮ็ดงานแล้วแล้วยังไปมาเฮ็ด
เอาเฮ็ด เอ ออู้เป็นไดล่ะไปคูไปแต่มื้อวานนี่
บ่ได้เลี้ยงดอกไก่ก็ได้
อืม
อาศัยว่าเฮามันเซียนเซียนหมอ
แม่น เซียนจับเอาเนาะ
เส้นบอเส้นบอ
เซียนหมอ
เซียนหมอเซียนหมองงครับแซ่บน้ำเชฟนี่ล่ะโอ้หมูเชฟนี่จักสิเฮ็ดจั่งใดกินเด้อ
เขาเจ้าไก่ เขาเจ้าไก่ตีแต่ว่าเฮามันไก่ไก่หมอ
ลืมมาบอก
ไก่หม้อ <laughs> อันนี้ตีไปเขาก็จับมากินน่ะ <laughs> อืม
แพ้บ่แพ้ก็สร้าง แต่ว่า
แม่นบ่อืม